ไลฟ์สด ครับ วันที่ไลฟ์สดไง แต่ว่าวันนี้พี่พี่อ่ะเอามาให้น้องแกมน้องแกมอ่ะ น้องซีแกม
เวอร์มาก
น้องซีแกม อ่ะน้องซีแกม เพราะพี่สัญญาไว้ว่าถ้าโตเกียว ครับยังไม่ลองได้มาอะไรแล้วอ่ะขอให้หนู
สอบขอบสอบไปทำไมมาแรกไปคออีเดีย
พี่ดิวขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้หนูมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ขอให้หนูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และคนรอบข้างต่อไปช่วยเหลือสังคมต่อไปถ้ามีโอกาส โอเคนะครับ ครับ แล้วก็คุณครูชินจัง คุณครูชินจังวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ มักสาวเถ่าครับ มักสาวเถ่า
เปลี่ยนเพศในวันนี้
มักสาวเถ่าอ่าน้องน้องชินจังสองหมื่นกันนะครับก็ขอให้น้องคนนี้ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ อายุ ยี่สิบสามขอให้หนูประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยมีเงินมีทอง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ขอให้หนูเป็นคนดีแบ่งปันเมื่อเรามีโอกาส นะครับเป็นคนดีของสังคม
เออ อันนี้ใครตัวเกียวร้องไห้แล้วนี่
ไม่พี่ดิวคุยในไลน์ไงว่าแบบถ้าโตเกียวมาได้พี่ก็จะให้กำลังใจแต่พี่เข้าใจว่าคนเรามีหน้าที่ มีหน้าที่มีงานที่ต้องรับผิดชอบ
หนึ่งหมื่นแล้วค่ะพี่ดิว
เพราะว่าชีวิตพี่ดิวอะ
หนึ่งหมื่นแล้วค่ะ
ชีวิตพี่ดิวไม่มันไม่ได้แบบ เข้าใจไหมคือคืออายเป็นคนง่ายๆคือบิ๊กอะ มาจากคนอายกับบดามา แต่ยังหน่อยๆพอให้เจอหน้าน้องมือเนี่ยคือแบบว่าแม่น้องร้องเพลงนี่แล้วก็ไปอายกับว่าวา
เก็บไปเนี่ยเก็บไปเนี่ย
นะ
โอเคไปเนี่ยโอเคไปเนี่ย
โอเค แมนแมนแมนน้องบิ๊กร้องเพลงแค่เครื่องเพลงนี่ให้ฟังเนี่ยนั่งกินข้าวแล้วก็ไปอุบลอายก็ให้ไปเดอีหลีอายเป็นคนยังซี่
โอเค
อายเป็นอีหลี
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไปตรงนี้
พอว่าอายเป็นคนยังซี่อีหลี เออพี่น้องแซ่บอันนี้ไอเฮ็ดเองครับข่าว ครับข่าวสปอนเซอร์ทีมไข่มุกนะครับทุกคนคนไหนอยากหน้าสว่างกระจ่างใสใช้ครีมไข่มุกที่ดิวนะ อาศัยโฆษณาพี่น้อง
ช่วงนี้พ่อค้าขายของบ่อยขายของเก่งมาก
ขายของเก่ง นะครับ
อย่างนี้ไปอยู่เมืองนอกยังดูดูบุญ
แต่ว่าถ้าพี่ไปเยี่ยมโตเกียวได้ใช่ไหม ไปเยี่ยมมีโอกาสไปได้เนาะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกเดือนนึงสี่ห้าวันอยู่
ใช่ตอนนี้งานงานรัน
แต่มันก็ลงมันไปง่ายอยู่พี่อย่างที่แฟน
ไม่พี่ถามหน่อยงานถึงปีหน้าหรือปีต่อไป
ปีหน้า
รันสองปีซ้อนเลยเนาะ
ปีเดียวนี่แหละ
อื
หกแปดเดือนครับแต่ว่า
ม อืม
มันก็มาเรื่อยๆเพราะผลงานเราเพิ่งเปิดแค่เดือนเดียว
อืม
เพิ่งเพิ่งได้มาอยู่รวมกันเดือนเดียวเอง
อ๋อ
ออกมาอยู่วันที่สามทำไมไม่อยู่กลางเดือนด้วยกันนะ
ครับ
ไม่ถึงไม่ถึงเดือนกว่า
อืม
หรือว่าโอเคอยู่
อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ อันนี้คืออะไรยังไงบ้างครับอ่าพี่คนอ่าคนเสื้อดำเสื้อดำ
คนเสื้อดำ เสื้อดำ อันนี้เป็นคนขับเอ่อเป็นโซเฟอร์
อ่า น้อง
เพื่อนผมด้วย
อ่า เคยเห็นออกกระบะอยู่พี่ดิวดูอยู่
ใช่
น้องอะไรนะครับ น้องนัทนะครับ แล้วก็ น้องตี พี่
น้องเบน
น้องเบนน้องเบนแล้วก็
ไอ้น้องอะไรเนี่ย
แม่พี่แซมนะคะพี่แซมช่างแต่งหน้าโอเค
พี่แซมช่างแต่งหน้า ประจำตัวของพยานฟินแลนด์
แล้วก็ครับ
พี่เดียว
น้องเดี่ยวนะคะพี่เดี่ยวคนสวยสวยนะครับแล้วก็
ทำผมแล้วก็คอสตูม
น้องอะไรครับ
น้องจริงจังครับ
น้องชินจางแล้วก็น้องแกมซูมหน้าน้องแกมน้องน้องแกมน่ารักมากเลยอ่ะ ครึ่งหนึ่งได้ไหมครึ่งท่อนได้ไหมครับ
เพลงพบรักใช่ไหมคะ
อ่า ครบแล้วพี่แม่กล่องครึ่งท่อนให้พี่ดิวหน่อยครับ
คือไม่รู้ไม่ดีข้อ
มันเติมหนึ่งสอง
เอา บัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำกับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นละมาเจนวนางตากลางลางเลียงลางพาเดินพูดไทยแล้วก็เทินย้ำมองอีน้องเขาต้องเขาจ้องมองตาผ้ายาง ยางยางยางขันยางอยู่ข้างนำเที่ยวแล้วเอาไปสองเขาได้ไหวหลวงพ่อบาดแหลมขอมาแกมซ่อนใจน้ำบานขอเป็นวานมาห่วมสนน้ำพรตรงนี้อากระดออะไรเจ้าโอ้